ครับ วิถีบ้านเฮาครับมื้อนี้พามาอยู่ป่าครับ
ใกล้สิเป็นของเราหาหมดแล้วของเงินเอาเงินเขามา
หนีโควิดมาอยู่ป่าครับ บ้านกกทุ่มครับมื้อนี้สวนยางสวนกาแฟ โกโก้ครับโอ้ป่าห้องครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับบรรยากาศครับ อ่าครับ
หาทางอย่างนี้
ครับ
หาเงินมาขั้นเขาเดียวว่าเอาเอาบัตรตู้ไปเอาตู้ไปเอา
บรรยากาศครับ
ตาบ้านนี่ข้างรถนี่ตายเลย
นี่ ภูมิครับ พามาหน้าครับมื้อนี้คนอ้วน นี่ครับ หลังไฟต้มกาแฟครับ ตำมะฮุ่งครับ แม่ครัวครับตำซัวครับ
เสียบคัก
หน้าครับ หมอต้มกาแฟเลยครับนี่ กาแฟก็เก็บไว้ที่ต้นเนี่ยครับผมชง <laughs> มาหน้าครับมื้อนี้ เขาปลาครับ สวนยางครับ สวนยาง อันนี้ประมาณ สิบหาไรครับ นี่กำลังลงบังคุ้งครับ คุ้ง อันนี้โกโก้ครับ โกโก้ เอานี่โกโก้ครับลงโกโก้ กาแฟครับ บรรยากาศครับ สวนยางสวนยาง ตุ๊บ ตุ๊บ นี่ครับ นี่เนี่ยกาแฟครับ ปลูก เต็มครับสิบหาไรนี่แหละ ยางก็ใหญ่แล้วครับราคาบดีก็เลยลง กาแฟ กับโกโก้ครับอ่ะสวนยาง มื้อนี้ก็พากันมา วัดระยะ ลงโกโก้กับกาแฟให้เต็มครับ อันนี้ลงได้ประมาณ หาไร่ครับหาไร่ เรียกประมาณ สิบกว่าไร่ประมาณสิบไร่ครับ ที่พระท่านได้ปลูกแล้วก็สิ มาวัดหลุมครับนี่ มาวัดแนวหลุมแล้วก็สิปลูก อันนี้ปลูกไปแล้วครับเมื่อ วางปลายฝน ประทัน ประมาณสี่หาเดือนครับนี่ เจอแรง พอดีฝนตกมากก็ซื่นขึ้นครับ อาจจะโอเคน่าจะรอดครับหลังจากนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวสักหน่อยก็เข้าสู่ฤดูฝนครับ นี่ครับ ปลูกให้ปูนสุดไปเลยครับ บรรยากาศครับ ทำกลางสวนยางครับกลางเขากลางป่า สันเฮาครับ นี่ครับ พามาเบิ่ง พามาแนะนำ สำหรับผู้ใดมีสวนยางครับ สนใจฟันพันกาแฟ พันกาแฟ พันโกโก้ ติดต่อเข้ามาครับเรามี พันกาแฟพัน พันกาแฟพันโกโก้ขายครับ นี่ครับ ต่อจากนี้ครับปูนครับ ปูนครับ เห็นได้ปูนหลังคากระท่อม ด้านบนครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ส่วนที่เหลือ ครับ ครับ พามาชมสำเนียงครับเดี๋ยว ติดตามชมตอนต่อไปครับว่าจะมีอย่างมา แนะนำพี่น้องบ้านเฮา ครับ